ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะกับชุดการแสดง นาฏยบูชาหลวงปู่ทวดจากโรงเรียนจิปิภพพิทยา
ครับผม
ค่ะสำหรับ
ชุดนี้การฝึกซ้อมโดยว่าที่ร้อยตรี เดชาวัฒน์แดงเพ็ง
ว่าที่ร้อยตรีเดชาวัฒน์แดงเพ็ง
ครับทั้งนี้และทั้งนั้นอยู่ในการสนับสนุนและควบคุมชุดการแสดงโดย
ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนจิปิภพพิทยา
ท่านสุวพิษจิติภพ
นะคะ
และก็ท่านผู้จัดการโรงเรียนท่านสมพรชุนหนูอีกท่านผู้อำนวยการโรงเรียนท่านสุจินต์ยอดสร้อยนะครับซึ่งท่านนั่งอยู่ข้างหน้าเวทีนี้นะครับ
ผอโรงเรียนใช่ไหมครับ
ครับผม
ผอสุจินต์ ค่ะ ค่ะเพื่อเป็นเกียรติและเป็นกำลังใจกับผู้แสดงจากโรงเรียนจิปิภพพิทยานะคะ
ครับ
ก็ขอเรียนเชิญท่านปลัดธนพัฒน์ยาชรัตน์นะคะ ปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้าประจำตำบลทุ่งพลา มอบของที่ระลึกมอบของรางวัลให้กับผู้แสดงขึ้นเวทีเข้าแถวอีกครั้งค่ะ
น้องให้เข้ากลางเลย
ค่ะตรงกลางเลย
ขวาหน่อยลูกขยับมาขวา
ค่ะลูกแยกหน่อย
ให้เข้ากลาง
ให้ นี่เข้าตรงนี้เลยค่ะจะได้ถ่ายภาพ
เดี๋ยวให้ท่านปลัดข้ามตรงนี้
ครับตอนนี้ต้องขออนุญาตถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
ค่ะ
ก็ให้ท่านปลัดข้าวอยู่กลางนางรำ นะครับ
ค่ะก็ขอบคุณปลัดธนพัฒน์ยาชรัตน์นะคะ
ครับผม
ปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้าประจำตำบลทุ่งพลา